สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้จะพูดถึงศึกONEลุมพินีครั้งที่ 46 ปลายปีนี้นะครับมีคู่มวยโผล่ออกมาอีกแล้ว รูปปรากฏในหน้า Facebook ของนักมวยนะครับโผล่มาก่อนรูปโปรโมทในหน้าเพจของศึกONEแชมเปี้ยนชิพซะอีกทันทีที่มีโปรแกรมการชกในONEลุมพินีครั้งที่ 46 ออกมานะครับซึ่งผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะมาไหมนะยังไงก็ต้องมาแล้วนะแล้วก็แหมมาแล้วก็ยังดีกว่ามาช้านะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะครับแหมเพลงพี่มอสนั่นเองที่อาจจะได้ไอเดียมาจากผู้หญิงที่กังวลเรื่องรอบเดือน สรุปว่าบังสรรมาแล้วจ้านะครับเพราะว่าผมลุ้นรายการมวยของบังสรรอยู่นะว่าจะจบสิ้นปีนี้แล้วเนี่ยจะมีอีกไฟต์หรือไม่นะครับก็จะรอจนถึงสิ้นปีเพราะว่ามันจะมีสถิติหนึ่งของเสกสรรบังสรรเนี่ยปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการนะซึ่งก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีโปรแกรมการชกนะครับถ้าเกิดมีออกมาปั๊บเนี่ยผมจะทำคลิปนี้ออกมาเลยแล้วพอแกมีคิวออกมาปั๊บนี่นะครับผมก็ทำออกมาปุ๊บเลย ก็สามารถคำนวณสถิติออกมาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับว่านี่คือเจ้าของสถิติใหม่ของศึกONEแชมเปี้ยนชิพนี่คือโฉมหน้าของนักมวยเบอร์ตองสุดฮอตที่ถูกเลือกมารับใช้บริการพ่อแม่พี่น้องแฟนมวยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ศึกONEแชมเปี้ยนชิพนะฮะรวมทุกยี่ห้อของศึกONEที่ผลิตออกมาทั้งONEเล็กONEใหญ่ONEลุมพินีONE Fight Night ปีนี้ที่เสกสรรชกมวยศึกONEเป็นครั้งแรกนะครับในเดือนมกราคมศึกONEลุมพินีครั้งที่1มาจนถึงไฟท์ส่งท้ายเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับมกราคมก็มีเสกสรรธันวาคมก็ยังมีเสกสรรนะครับ1ปีพี่ท่านได้คิวชกมวยไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ8ไฟท์รวมไฟท์ล่าสุดที่จะถึงนี้ เป็นคิวการชกที่เป็นสถิติยืนหนึ่งไม่มีผู้ไหนหน้าไหนทำลายได้อย่างแน่นอนนะครับยกเว้นตัวของเสกสรรเองในปีถัดไป1ปีมี12เดือนปีนี้บังสรรชกแล้วนะครับรวมไฟท์ที่จะถึงนี้จะเป็นไฟท์ที่8 12 เดือนหาร8ไฟท์นะครับสรุปแล้วหารได้ 1.5 แบบลงตัว บ้าไปแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่า1เดือนครึ่งจากการคำนวณแบบนี้นะ คุณจะเห็นหน้าเสกสรรนะครับปรากฏอยู่ที่หน้าจอช่อง7สีและก็บนเวทีมวยเสกสรรกดรับออเดอร์จากบอสชาตรีแล้วก็ออกมายืดเส้นยืดสายรับจ็อบ1ครั้งรับเงินหลักแสนหลักล้าน เสกสรรไม่ได้นอนค้างที่สนามมวยนะครับแต่ว่าไปไปมาๆถี่ๆแบบนี้แหละเพราะว่าเป็นพระเอกคิวทองจริงๆ ไอ้ที่ผมเคยแซวไปว่าศึกONEลุมพินีเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นศึกONEบังสรรนี่ไม่เกินความจริงเลยนะ แล้วศึกONE Fight Night ก็จะกลายเป็นศึกบัง Fight Night ในไม่ช้านี้แน่นอน ฝั่งอเมริกาที่ดูONE Fight Night นะครับทางช่อง Prime Video เนี่ยอนาคตอันใกล้นี้นะอาจจะต้องเหวอแดกแน่ๆนะครับว่าคนนี้อีกแล้วหรอมาบ่อยจัง ถ้าพี่ท่านจะมาถี่ยิบสักขนาดนี้นะครับ1ปีชก8ไฟต์เนี่ยนักมวยหลายคนดังๆ1ปี1ไฟต์ยังมีเลยนะ2ปี1ไฟต์ก็ยังมี นี่ล่าสุดเลยนะครับมีนักมวยเวียดนามที่จะชกในONE Fight Night ครั้งที่17เหงียนตรันดุยงัดไม่รู้ผมสะกดชื่อเขาถูกหรือเปล่า เหงียนตรันดุยงัดนะครับที่จะเจอกับเดนิสพูลิสซึ่งพี่เหงียนเนี่ยชกล่าสุดเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับแล้วบอสชาตรีก็เปิดวาร์ปมาให้โผล่อีกทีต้นเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะครับ4ปี1ไฟ สรุปจะชกมวยหรือว่าบอลโลกครับพี่เหงียน 4 ปีชกครั้งหนึ่งเหงียนตรันดุยงัดนะครับพกความเหงียนมาถึง4 ปีกว่าจะได้ชกอีกครั้งหนึ่ง แต่บังสรร1 ปีชก8 ครั้งครับบ้าไปแล้ว ไอความถี่ของการชกเสกสรรเนี่ยก็มาจากการผลักดันของบอสชาตรีนะครับแล้วก็คุณภาพการชกของเสกสรรที่ถูกใจแฟนมวยซึ่งเสกสรรก็อาจจะมีคอนเซปต์มาจากเฉินหลงนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งสู้ฟัดหรือว่าไอหนุ่มหมัดเมา เป็น2สไตล์ที่มีอยู่ในตัวเสกสรรนะครับ ถ้าเกิดว่ากันด้วยเรื่องถึงการชกที่ถี่มากขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คงไม่พ้นความดีความชอบผู้หยิบยื่นโอกาสให้นั่นก็คือศึก ONE Championship และก็บอสชาตรี ที่ให้โอกาสเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับแล้วเสกสรรก็ออกมาบรรยายความรู้สึกไม่นานนี้เองนะครับว่าศึก ONE Championship เนี่ยคือจุดเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ครอบครัวชีวิตมีความเป็นอยู่ดีขึ้นฐานะความเป็นอยู่นี่พลิกเลยนะฮะเงินโบนัสอย่างเดียวนี่ก็ล่อไป 3.5 ล้านแล้วนะยังไม่รวมนับค่าตัวนะถ้าเกิดศึก ONE ลุมพินีมาไทยเร็วกว่านี้นะครับหรือว่ามาตอนเสกสรรยังอายุที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ยคุณอาจจะได้เห็นเสกสรรนะครับใน ONE ลุมพินีตั้งแต่ครั้งที่1ยันครั้งที่46จะมีหน้าเสกสรรมาโผล่ทุกสัปดาห์ แล้วคนตัดต่อภาพของศึก ONE เนี่ยแหมทำงานสบายนะครับเอารูปของเสกสรรนั้นคาอยู่ที่ format ที่ทำเป็นภาพนี่เลยนะครับทำเป็น fight card นี่เลยจะมีเสกสรรมาชกทุกสัปดาห์นะครับบ้าไปแล้วอันนี้เป็นมุก ซึ่งเสกสรรก็โชว์ความรักความศรัทธาต่อศึก ONE Championship นะครับหลังจากได้รับการเซ็นสัญญาแล้วก็ชกใน ONE ใหญ่ครั้งแรกเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับในศึก ONE Fight Night เจอกับคาริมเบนนุยความรักความศรัทธาอยู่ที่ทรงผมของเสกสรรนะครับที่เนรมิตทรง ONE ขึ้นมาเป็นคนแรกของโลกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะดูผิวเผินนี่ไม่ใช่เด็กป.3 แถวบ้านแอดมินนะ ที่ว่าปิดเทอมแล้วเนี่ยต้องแห่กันไปตัดผมทรงกราฟิกเล่นลายแกะลายกันเป็นว่าเล่นน่ะ ไอ้ผู้ใหญ่ที่เห็นทรงแบบนี้ก็ต้องว่าไอ้เด็กคนนี้มันดื้อแน่นอนนะครับแต่ว่านี่คือเสกสรร อ.ขวัญเมืองนะครับกับศรัทธาแล้วก็ความรักของเขา ที่บ่งบอกถึงศึก ONE Championship ที่เข้ามาพลิกชีวิตของเขานะครับเป็นการสื่อถึงความจริงใจที่มอบให้ผ่านทรงผม เสกสรรไม่ใช่เด็กดื้อนะครับแต่ว่าเป็นคนที่น่ารักแล้วก็น่าศรัทธาหัวใจที่สุดคนหนึ่งในพื้นพิภพนี้ ซึ่งมันก็จะตามคอนเซปต์ของ ONE Championship เลยนะครับที่มาจัด ONE ลุมพินี การที่จะทำให้ชีวิตนักมวยดีขึ้นการสร้างฮีโร่ เสกสรรไม่เคยสะดุดในชัยชนะนะครับชก ONE Fight Night ความจริงจะต้องได้เตะตูดหนึ่งในฝาแฝดเอสตูปินันนะครับโยฮันเอสตูปินันเป็นฝาแฝดสุดหล่อจากโคลัมเบียเรียกได้ว่าเป็นพ่อฤทธิ์พ่อเลืองฝาแฝดในเวอร์ชั่นโคลัมเบียครับ แล้วแต่ว่าโยฮันนี่ก็ถูกเปลี่ยนตัวสลับตัวมาเป็นคาริมเบนนุยจากแอลจีเรียแทนนะครับกลายเป็นบังปะทะบังไปนะครับบังสันปะทะบังนุย ไฟต์ล่าสุดนะครับเสกสรรเอาชนะคาริมเบนนุยไปใน ONE ใหญ่ เสกสรรชกช่วงสายๆนะครับเกิดมาอาจจะไม่เคยเจอว่าจะต้องมาชกเช้าขนาดนี้เพราะว่าปกติตื่นมาอาจจะต้องโดนเมียจิกให้ใช้ทำงานบ้าน เสกสรรก็งัดฟอร์มเดิมออกมานะครับแล้วก็มีการตั้งการ์ดรัดกุม แล้วก็แปลสภาพเป็นขุนเข่าไร้น้ำใจให้เห็นนะครับในไฟต์ที่ผ่านมา ขุนเข่าไร้น้ำใจที่ว่ายืมตังโบนัสนี่ไม่ให้แน่นอนไร้น้ำใจที่จะให้ยืมนะครับจะบ้าหรือไม่ใช่ เสกสรรเดินป้องการแน่นๆเลยแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากันศอกของคู่ชกนะครับเดี๋ยวหัวปูดหัวโนอีกครั้งหนึ่ง เดินเป็นขุนเข่าไร้น้ำใจนะครับแทงเอาโยนเอาแทงจึกจึกจึก เบนนุยถึงกับตั้งกระบวนรับไม่ทันนะครับ แล้วไฟล่าสุดที่จะถึงนี้นะครับในศึกONEลุมพินีครั้งที่46จะเจอกับริเวอร์แดชจากออสเตรเลียที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทค ใช่แล้วครับจะเจอกับริเวอร์แดชนะครับแม่พูดมาตั้งนานนะครับพูดถึงเสกสรรนี่โม้ล่อไปจะจบคลิปแล้วนะครับลากยาวสดุดีบังสรรแล้วก็แซวบังสรรอยู่นั่นแหละ กว่าจะมาพูดถึงคู่ชกริเวอร์แดชนะครับอายุ30ชกในONEลุมพินี2ครั้งแพ้คะแนน CVU วีเตสในONEลุมพินี23ชนะคะแนนนนทกิจตอหมอศรีในONEลุมพินี31แต่ว่าไอฟอร์มชนะนี่ก็โดนนะโดนเยอะเหมือนกันโงนเงินไปมาจะล่วงแหล่ไม่ล่วงแหล่ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะ ห่างจากเสกสรรประมาณ200ล้านปีแสงอ่ะ ซึ่งดูฟอร์มดูศักดินาอะไรต่างๆแล้วเนี่ยจบเกมเสกสรรน่าจะได้ส่งจุ๊บๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่จะถึงขั้นทำเอาริเวอร์แดชชักไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูหน้างานบนเวทีนะเพราะว่าเสกสรรก็ฝืดมา2ไฟต์แล้วนะฝืดเคืองเรื่องเงินโบนัสนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าคู่ชกก็แข็งแกร่งขึ้นหรือว่าอาจจะจับสไตล์ได้มากขึ้นนะครับเสกสรรอาจจะไม่ใช่สามารถที่จะไล่คู่ชกจนกระดานได้เหมือนเดิม ไล่จนคู่ชกนั้นเป็นโรคหอบหืดติดมุมเวที หรืออาจจะมีอาการ heat stroke ป้อแป้ป้อแป้โดนเสกสรรบดขยี้เหมือนไฟแรกๆตอนที่เขามาชกในONEลุมพินีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นอีกแล้ว คู่ชกของเสกสรรหลังๆนี่อาจจะไม่ซ้อมมวยแล้วก็ได้นะไม่รู้ได้นะ พอรู้ว่ากูเจอเสกสรรเนี่ยกูไม่ซ้อมมวยละไปเน้นซ้อมวิ่งมาราธอนรับมือก็พอนะครับคือเน้นปอดไง เน้นระบบการหายใจเอาไว้ก่อนเอาอึดไว้ก่อนเอาประคองตัวรอดให้ได้เมื่อครบ3ยกถึงเราจะไม่ใช่ปลาหมึกนะครับแต่ว่าก็โดนเสกสรรบทเอาได้นะครับใครจะไปรู้ ถ้าเกิดเสกสรรได้รับโบนัสในไฟนี้นะครับถ้าเกิดผมเข้าใจอย่างถูกต้องเข้าใจไม่ผิดพลาดนะ ก็จะเป็นโบนัสเงินหลักล้านนะครับก็คือ 50,000 เหรียญคือถึงชกในONEเล็กนะครับในONEลุมพินีก็ตามแต่ถ้าเกิดนักมวยที่มาชกเนี่ย เป็นนักชกที่เซ็นสัญญาเข้าในศึกONEใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้รับโบนัสแบบศึกONEใหญ่ 50,000 เหรียญนะ ซึ่งผมก็รอคอยโบนัส 50,000 เหรียญคูณ2ของเสกสรรอยู่นะครับก็คือ 100,000 เหรียญนั่นเองถ้าเสกสรรได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโบนัสครบทุกแบบในศึกONEแชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยเอาโม้เข้าไป แล้วก็จะเป็นสุดยอดสถิติที่แปลงเป็นสตังค์ได้หลายล้านบาทด้วยในการชก1ปี8ไฟต์ของเสกสรร ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสทำได้ไหมผมอยากให้ได้มากๆเลยนะอยากให้ได้แบบเอาแบบอารมณ์แฮกเกอร์ตี้เลยอะที่นัดล่าสุดเนี่ยมิตชิวสันพูดคำว่า 100,000 นะครับแล้วก็แบ่งให้แฮกเกอร์ตี้พูดคำว่าดอลลาร์
$100,000!
เรียกได้ว่าตบมุกโบ๊ะบ้ากันกระจายเลยไม่มีสมกึกสมกักกันเลยนะครับเป็นปีเป็นคุยกันไม่หมดถ้าเสกสรรมีโอกาสได้แบบนี้นะอยากให้แบ่งกันพูดบ้าง
100,000!
ดอลลา เอาละไฟส่งท้ายปีนะครับไฟที่ 8 ของเสกสรร อ.ขวัญเมือง กับสถิติหน้าใหม่ของศึก ONE Championship นะครับเป็นการชกที่สูงสุดในรอบ 1 ปีเลยนะครับ8ไฟผมเชื่อว่าไม่มีคนไหนทำได้อีกแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีสถิติอื่นๆตามมาเช่นพวกโบนัสอะไรแบบนี้หรือไม่นะครับก็มาตามลุ้นเสกสรรรอเชียร์กัน สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ